เว็บไซต์ Salepage ยังออกแบบมาให้โน้มน้าวใจลูกค้าในการตัดสินใจซื้อ โฆษณา Google ไปที่เพจ Facebook หรือไปที่เว็บไซต์ดีคะ ก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่อง OMK การตลาดออนไลน์ ดีทั้งสองอย่างเลยค่ะ แต่จะแตกต่างกันในเรื่องของการวัดผลค่ะ การโฆษณา Google Search ไปที่ Facebook นะคะ หรือว่าเพจ Facebook เนี่ยก็ถือว่าเป็นเว็บไซต์หนึ่งเว็บไซต์เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าในส่วนที่เราโฆษณาไปเนี่ยเราจะสามารถวัดผลได้แค่จำนวนคลิกค่ะว่าลูกค้าเนี่ยคลิกไปที่ Facebook เนี่ยเท่าไหร่นะคะ แต่เราไม่สามารถ tracking พฤติกรรมลูกค้าได้ ยกตัวอย่างเช่น การที่ลูกค้าไปที่เพจของเราเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้ว่าลูกค้าเนี่ยเข้าไปส่งข้อความหาเราหรือเปล่า หรือว่ามีการกดโทรหาเราหรือเปล่าตรงเนี้ยยังวัดไม่ได้นะคะ แต่หากเป็นเว็บไซต์ของเราไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ e-commerce เว็บไซต์หลายหน้า เว็บไซต์ Salepage หรือว่าเว็บไซต์หน้าเดียวนะคะ ตรงเนี้ยเราก็สามารถ tracking พฤติกรรมลูกค้าได้ค่ะสำหรับพี่ๆที่อยากมีเว็บไซต์ พี่ๆที่กำลังเริ่มต้นทำธุรกิจ แล้วก็อยากจะลองยิง Google Ad แต่ว่ามีงบประมาณที่จำกัด หรือว่ายังไม่อยากให้เว็บไซต์มีความซับซ้อน เว็บไซต์ Salepage หรือว่าเว็บไซต์หน้าเดียว ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เจนนี่แนะนำค่ะสำหรับเว็บไซต์ Salepage หรือว่าเว็บไซต์หน้าเดียวเนี่ยเราก็สามารถนำเสนอข้อมูลสินค้าหรือบริการได้อย่างครบถ้วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติสรรพคุณ วิธีใช้รีวิว นอกจากนี้เว็บไซต์ Salepage ยังออกแบบมาให้โน้มน้าวใจลูกค้าในการตัดสินใจซื้อ โดยอาจจะใช้เทคนิคการเขียน การมีฟังก์ชัน flash sale การมีฟังก์ชันวิดีโอ ที่เป็นรีวิวในการกระตุ้นการตัดสินใจซื้อลูกค้า ให้ลูกค้าเกิดความต้องการที่จะต้องซื้อสินค้าเดี๋ยวนี้ เพื่อให้ไม่พลาดโอกาสดีๆ Salepage เปรียบเหมือนพนักงานขายออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่วยให้เราประหยัดค่าใช้จ่าย และประหยัดเวลาในการจ้างพนักงานขายหรือว่าแอดมินตอบแชท Salepage มีระบบติดตามผลหรือว่า tracking ช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลและติดตามพฤติกรรมลูกค้า ตรงนี้เลยค่ะที่เราสามารถนำไปยิง Google Ad ได้ หลังจากได้ข้อมูลลูกค้าที่สนใจสินค้าหรือบริการของเรา หรือที่เราเรียกว่า lead รายชื่อลูกค้าแล้วเนี่ยก็สามารถนำไปให้ทีมขาย หรือว่าทีมงานของเราเนี่ยในการปิดการขายเพิ่มยอดขายขึ้นไปอีก Salepage ส่วนใหญ่เนี่ยมีระบบที่ใช้งานง่าย สามารถให้ผู้ที่ใช้งานเนี่ยเข้าไปปรับเปลี่ยนปรับแต่ง ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มรูปภาพ เปลี่ยนรูปภาพ เปลี่ยนเนื้อหาคอนเทนต์ เปลี่ยนวิดีโอ ปรับแต่งเว็บหน้าเว็บไซต์ของเราเนี่ยได้ตามต้องการเลยค่ะ Salepage ส่วนใหญ่เนี่ยรองรับ เอส อี โอ ช่วยให้ Salepage ของเราเนี่ยมีโอกาสติดหน้าแรกหรือว่าติดการค้นหาบน Google เพิ่มโอกาสให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาเจอสินค้าหรือบริการของเรา สรุปเลยนะคะ Salepage เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือสำหรับธุรกิจออนไลน์ที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการโฆษณาหลาย ๆ แพลตฟอร์ม เข้าถึงลูกค้าได้กว้างขึ้น ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย และที่สำคัญช่วยเพิ่มยอดขายค่ะ หากพี่ๆกำลังจะเริ่มทำเว็บไซต์กำลังมองหาเว็บไซต์ในการโฆษณา Google เพื่อเพิ่มยอดขาย หรือเพื่อเพิ่ม lead ลูกค้า Salepage ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ไม่ควรมองข้ามนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมบอกต่อนะคะ